เอามาช่องพาผู้วิหมูควายกินในเกยสวัสดีค่ะ ไม่มีอะไรวันนี้ปอมาทักทายยามเย็น ยามเย็นของเด็กดอยว่าวันนี้เฮาทำอะไร แต่ว่าวันนี้ปอไม่ได้ทำอะไรหรอกค่ะ ปอพามาดูบรรยากาศเฉยๆว่า ตอนนี้เนี่ยที่บ้านปอเป็นยังไงบ้าง เราก็มาเดินตรงนี้ก่อนเลย รู้ไหมปอเจอกับอะไร สามสหาย โอ้โห เอ้ย สวัสดี เอ้ย มีตั้งสามตัวเนี่ย ความจริงแล้วบ้านปอมีแมวหลายตัวมากเลยนะคะ แต่ว่าไอ้สามตัวนี้มันเป็นพี่น้องกันค่ะ ดำสนิทเลย ใจหนึ่งนี้อยากได้ตัวสีอะไรนะ ที่มันเป็นสีชมๆอ่ะ แต่ว่าไม่ได้ เราได้สีนี้มา น้องเปรอะ อะไร <laughs> อี มันเขี้ยว อันนี้เนี่ยจะเป็นบ้านแอร์ปอนะคะ ก็คือเป็นบ้านย่าเลย ใครที่เคยเห็นบ้านย่านะคะ บ้านย่าแอร์ปอจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ประตูไม้แบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็เดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กมา วันนี้พามาทัวร์บ้านเฉยๆ มาเจอกับต้นนี้ค่ะ นี่ อุ๊ย ต้นนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าต้นเชอร์รี่นะคะ แต่ว่าภาษากะเหรี่ยงก็เรียกว่าต้นอะไรนะ เดี๋ยวไปถามปู่ดีกว่า ไปส่องดูกัน โอ้โห ทุกคน คลาสสิกยามเย็น หม้อไหตะไหลปาร์ค อันนี้น่าจะไม่ใช้แล้ว นี่เรามาดูปู่เราดีกว่าค่ะ เมื่อกี้ปอพาทัวร์หน้าบ้านแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้ปอก็พามาเดินตรงนี้ค่ะ ตอนนี้ย่าปอหายไปไหนไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเจอปู่ พ่อมาช่องพา แม่ฮะเลผู้
ช่างโซ่
ช่างโซ่ อ๋อ ปู่แอร์ปอนะคะกำลังสาน อ๋อ สานที่ใส่กรงไก่เลยค่ะทุกคน นี่ อยากจะบอกว่าปู่แอร์ปอนี้เป็นช่างฝีมือนะคะเนี่ย สานตะกร้า สานอะไรได้หมดเลยนะเนี่ย ก็คือแอร์ปอกลับมาถึงเนี่ยปู่ก็สาน สาน สานแบบนี้เลยค่ะ <laughs> ยังไม่ได้พักเลยนะคะเนี่ย อาผู้ ทำต่อไป <laughs> ส่วนแอร์ปอนั้นก็จะพาทุกคนมาดูค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าบ้านแล้วนะคะ หน้าบ้านก็จะมีแบบนี้เลย อันนี้คือหมู่บ้านตีนตกที่แอร์ปออยู่นะคะ นี่ บ้านทรงสุดคลาสสิกที่มียุ้งข้าวทุกหลังบ้านนะ ทุกหลังบ้านดีกว่า ทุกเครือบ้านเลยนะคะ ประมาณนี้เลย ไม่มีอะไรมาก พาเดินทัวร์เฉยๆ แล้วก็จะกลับเข้าไปค่ะ ตอนเย็นทำอะไรกินดีทุกคน คิดกันหน่อย อังมีบะแกลังโคที่ทะเล จะซื้อเก็บไปปลารอ เอ้ย เรามาเจอพี่นาง พี่นางไอปอไปไหนเนี่ย พี่นาง เฮ้ย พี่นางกำลังเด็ดมะเขือแจ้ที่บ้านนะคะ มะเขือแจ้ บะแกลังโคแมงทะเลพี่นาง อ๋อ อันทองอันแห่งไงบอ เดี๋ยวจะเพื่อชิ อ๋อ อ๋อ ห้องไฟบ่ โอเค ไปหาพื้นต่อ โอ้ย ลื่น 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 ห้องไฟนะคะ ยายแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มาแกล้างข้อหนามาแม่อาทะเล สีเยชี
เยอาทุเยนะ
เยอาทุเย
เอาเยพู
เอาเยพู อังเยพูดอ
โอ้
อุ้ย อุ้ย สะ <laughs> นะอังเยพูกุนนุยนะพี่เนาะ
กุนนุยกุนอังเยพู
นะมีนะเนี่ย แบดองเยพูเราไปอ่ะ อังเยพูกุนนุยเนาะ <laughs> ขำ เอ้ย นายปอมา โอ้โห มาอย่างเท่เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ไม่เจอกันตั้งนานนะคะ ก็จะขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ปอแค่มาพามาทัวร์บ้านเฉยๆ ว่า มันเป็นจังไส บ๊ายบาย ไปละ บ๊ายบาย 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 <laughs> ยังเหมือนเดิม คงคอนเซปต์เดิมนะคะ บ๊ายบาย